สอนที่ทำไมอ่ะ ต้องขอโทษพี่ด้วยนะฮะ
มันเป็นยังไงฮะนักดนตรีครับ
เวลาเล่นจริงมันต้องฟังนักร้อง เราจะมาเล่นตามใจเราไม่ได้
ต้องกราบขออภัย
นักร้องเขายังไม่ขึ้นเราก็ห้ามขึ้น เขาวนเราต้องวนที่เดิมเดี๋ยวต้องให้ผู้หญิงเขามาพูดอะไร
แย่นักดนตรีแย่มากเลย
แล้วไปลง TikTok นะ ไปลง TikTok ต้องตีต้องให้มาสอนอะไรเนี่ย ผู้หญิงเขามาพูดอะไร
แย่นักดนตรีแย่มากเลย
แล้วไปลง TikTok นะ ไปลง TikTok ต้องตีต้องให้มาสอนอะไรเนี่ย เฮ้ยเหนื่อยเอาต่อครับอยากได้คนร้องเพลงนี้นะผมอยากฟังมากเลยแต่ผมร้องไม่เป็นอ่ะอยากฟังเพลงงึกงึกงักงักอ่ะ อันนี้วิดีโอ
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ
ทำอะไรครับ
ผม ติดตามมาจากฉลุยครับ
โอ้นี่รู้เลยนะว่ารุ่นไหนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นละครเรื่องแรกที่เปิดตัวในฐานะพระเอก
ครับผม
แล้วก็อยู่ในวงการมา 28 ปีนับจากวันนั้น 28 ปีแล้วตอนนี้เพิ่งอายุ 30 เองอะ
ดูเลยครับเหมือนสตาฟไว้เลยนะครับหล่อเฟี้ยวนะครับเหมือนคีนูรีฟเลยนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ กินกันกินไม่ลงเลยครับตอนนี้ครับเห็นแล้วอ้วกเลยตอนนี้ฮะ ขอบคุณมากครับยินดีที่ได้เจอกันครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ยังไม่ลง
เหมือนมากเลยอ่ะเหมือนคนนั้นเลย
เหมือนนะผิวสี
คนนั้นแหละ Where you at อะไรคนนั้นน่ะ
พี่อ้นอยู่กลางพี่อ้นอยู่กลางครับผม
แล้วก็ชนกันแล้วเปล่าเอาเรื่องจ้ะ
เราชุบหนึ่งสองสามปุ๊บพี่บอกพร้อมปุ๊บเราก็ต้องกันแหละเอาเรื่อง
อ๋อไม่ต้องชนจ้ะโอเค
ชนครับพูดเอาเรื่องเสร็จแล้วค่อยชน
พูดตอนเรื่องชนโอเคครับ
นะ เดี๋ยว เมื่อกี้ถ่ายภาพเอาวิดีโอลืม เจ็ดพร้อมยัง
ยัง
หนึ่งสองสามนะ
เอาเรื่อง
เอาเรื่อง
เอามาละ ผู้หญิงเขามาพูดอะไร
แล้วก็ตีแย่มาก
ไปลง TikTok นะ ไปลง TikTok ต้องตีต้องให้มาสอนอะไรเนี่ย
ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร ใจฉันหมด
เธอมีฉันก็บอกเธอสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยคอยเธออย่างนี้เลย ให้คอยนานนานก็สงสารรู้ไหม เอ่ย ที่เธอทำเฉยฉันเองจะบ้าตาย อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ แค่เพียงเธอส่งยิ้มมา จากโลกนี้สดใสขึ้นมา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจ
บนเวทีเลยค่ะ ขอเชิญพี่ทุกท่านนะคะถ่ายรูปรวมนะคะ บนเวทีเลยนะคะพี่ทุกท่านเลยนะคะ ก่อนที่เราจะ ปล่อย stage ยาวๆคืนนี้ เชิญพี่ทุกท่านเลยนะคะถ่ายรูปรวม เชิญทุกท่านเลย แลตะลึง เชิญพี่เก๋ขาเชิญค่ะ เชิญทุกท่านเลยนะคะบนเวที
ขอบคุณมากครับยินดีที่ได้เจอกันครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ยังไม่ลง